คุมทีมชาติใส่ต่างหูคู่ 50 ล้าน เปิดขุมทรัพย์ 4,000 ล้าน มาดามแป้ง เจ้าแม่แอร์เมส 200 ใบ อู้ฟู่ระดับมหาเศรษฐี เชื่อว่าในนาทีนี้น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักกับผู้หญิงแห่งยุคอย่าง มาดามแป้งหรือนวลพรรณ ล่ำซำ ผู้จัดการที่ปัจจุบันกลับมาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมชาติไทยอีกครั้ง แต่หนนี้มารับหน้าเสื่อผู้จัดการทีมฟุตบอลชายชุดใหญ่และชุดU23 หลังจากก่อนหน้า เคยทำหน้าที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงประสบความสำเร็จมาแล้ว และนำทีมไปฟุตบอลโลกได้ถึง 2 ครั้ง 2 ครา ที่ประเทศแคนาดาในปี 2015 และในปี 2019 ที่ประเทศฝรั่งเศส ที่สามารถพาทีมชาติไปคว้าแชมป์ซูซูกิคัพมาครองได้สำเร็จ มาดามแป้งเป็นเจ้าของอาณาจักรเมืองไทยประกันชีวิตและเมืองไทยประกันภัย โดยปัจจุบันเธอสมรสกับพันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันทน์ อดีตอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ส่วนทายาทที่เป็นแก้วตาดวงใจและสุดรักสุดหวงของมาดามแป้งก็คือน้องมะปรางนวลพรรณ พันเชษฐ์ที่กำลังก้าวเข้าสู่วัย 25 ปี ปัจจุบันงานหลักๆของครอบครัวที่มาดามแป้งนั่งกุมบังเหียนดูอยู่ก็จะเห็น จะเป็นการรั้งตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนและ ขณะเดียวกันยังมีตำแหน่งและชื่อเสียงทางสังคมเป็นที่รู้จักและปรากฏตามข่าวว่าเป็นเจ้าของเครื่องประดับอัญมณีเพชร ช่วงต้นปี 64 มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนั้น ถือครองทรัพย์สินกว่า 4,651 ล้าน เฉพาะเครื่องประดับพันล้านนาฬิกาหรู 107 เรือน กระเป๋าแบรนด์เนม 240 ใบ 152 ล้าน สุภาพสตรีรายนี้เป็นเจ้าของเครื่องประดับอัญมณีเพชร 305 รายการ สำหรับมาดามแป้งเป็นที่รู้จักและได้รับความสนใจจากสังคมเมื่อครั้งรับบทผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย โดยสามารถนำทัพชบาแก้วเข้าสู่เกมการแข่งขันฟุตบอลโลกหญิงได้สำเร็จ ซึ่งในตอนนั้นนับว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย ปัจจุบันมาดามแป้งมีหลายหน้าที่และบทบาท โดยเป็นกรรมการผู้จัดการ และประธานเจ้าหน้าที่บริหารเมืองไทย ประกันภัยจำกัดมหาชน กงสุลกิตติมศักดิ์ สาธารณรัฐลิทัวเนียประจำประเทศไทย ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรกิตติมศักดิ์บริษัทสยามเอลเซน เอนส์จำกัด และประธานสโมสรการท่าเรือ FC ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ